สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Topstar พาชมไปทั่วนะครับ วันนี้จะมาเสนอเมนูต้มปลานะครับ วันนี้จะต้มปลาแบบบ้านๆ เครื่องปรุงนะครับ หอม มีตะไคร้ มีข่า มีใบกระเพรา มะเขือเทศ อันนี้จะเป็นปลาครับ ปลาที่เราไปตกมาจากสระสดๆวันนี้เลยนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังเดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่หอมลงไป ต้มแบบบ้านๆนะครับ ใส่ตะไคร้ ใส่ข่า ใส่ข่า ว่าน้ำเดือดแล้ว ชึบชึบ รอให้เครื่องปรุงหอมต้มเข้ากันก่อน นี้ใส่ทีหลังนะครับ สุดท้ายเราค่อยใส่ นี่เป็นปลานิ่น ต่อครับ น้ำเดือดได้ที่แล้ว เราก็จะเอาปลาใส่นะครับ ปลาสดๆ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว เต็มหม้อเลยครับ เดี๋ยวเราจะเอาฝาหม้อปิดก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูต่อไปนะครับ เราจะใส่เครื่องปรุง เรามาดูต่อนะครับ น้ำกำลังเดือด ปลากำลัง สุดว่ากลิ่นหอมชุยเลยครับ ปลาสดๆครับ เราตกจากสระ ตกแล้วมาพอดี ต้มแบบบ้านๆครับ บ้านๆ ใส่ผัก อันนี้เขาเรียกใบกระเพรา ภาคอีสานเราจะเรียกว่าผักอีตู ผักอีตูไทย <laughs> นะครับ ใส่หอมๆ ดูครับ น้ำฟด โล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  น้ำเดือดแล้ว ฟดโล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 รอสักครู่เราจะปรุง เราจะใส่เครื่องปรุงนะครับ แต่รออีกสักครู่ก่อน ให้ปลามันได้ที่ก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนใส่เครื่องปรุงนะครับ ดูขั้นตอนต่อไปนะครับ มาชมกันต่อ เราจะมาปรุงเครื่องปรุงนะครับ เราจะใส่เกลือก่อน ใส่เกลือพอประมาณ อุ้ย ใส่เกลือพอประมาณ <laughs> อุ้ย เค็มหรือเปล่า ต่อไปเราจะปรุงรสด้วย ชูรสนะครับ ชูรสใส่นิดนึง พอประมาณ แค่นี้พอ ไม่ใส่เยอะครับ ปรุงรสด้วยเกลือ เกลือปรุง เกลือปรุงทิพย์ แล้วก็ชูรส ลองชิมรสชาติดูก่อนเป็นยังไง รสชาติโอเคแล้วครับ สุดยอด โอเค นัว นัวเกลือ <laughs> นัวเกลือ นัวชูรส ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ ต้นหอม ใบกระเพรา ต้มปลานิลแบบบ้านๆเลยครับ อร่อย <coughs> รอให้น้ำเดือดสักครู่ครับ ปรุงรสแล้วก็ชิมนิดนึง หอม อือหือ สุดยอด นัว หอม ใบกะเพรา เสร็จแล้ว เราก็ ปิดแก๊ส เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ต้มปลานิลแบบบ้านๆ ชิมอีกครั้งหนึ่ง อืม อร่อยนัวครับ ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ ต้มปลานิลแบบบ้านๆ ไว้พบกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝาก